สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่าครับ ซึ่ง ICHIBANKUJI ในวันนี้จะเป็นซีรีส์ของ Spy Family Mission Start ครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมีการออกอากาศตอนแรกนะครับของอนิเมะ Spy Family เนี่ยแหละครับ แล้วก็ได้รับผลตอบรับแบบท่วมท้นเลยก็ว่าได้นะครับ และตอนนี้เนี่ยสินค้าของ Spy Family นะครับก็มีวางขายอยู่ในตลาดเยอะพอสมควรเลยครับ ICHIBANKUJI ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ก็รีบทำฉลากออกมาให้จับแบบทันทีเลยครับ เนื่องจากว่าอนิเมะมันอาจจะเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นทาง ICHIBANKUJI เนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าความนิยมอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นร้านที่มีให้เราจับ ICHIBANKUJI ของ Spy Family ล็อตนี้เนี่ยจะมีอยู่น้อยมากๆเลยครับ ที่ที่ผมอยู่นะครับมีแค่ สอง ร้านเท่านั้นเองครับ ดังนั้นอาจจะต้องรีบไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดู line up ของ ICHIBANKUJI ล็อตนี้กันดีกว่าครับ Spy Family Mission Start ครับหนึ่งล็อตนะครับจะมีทั้งหมด แปดสิบ ใบครับ ซึ่ง หนึ่ง ครั้งนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เยนครับ รางวัลใหญ่นะครับ ครั้งนี้มีอยู่เยอะทีเดียวครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัลใหญ่ก่อนครับ รางวัล A ครับจะเป็นฟิกเกอร์นะครับของ อาเนีย โฟจา นะครับ ซึ่งฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ฟิกเกอร์ธรรมดาครับ เป็นฟิกเกอร์ที่สามารถเป็นปฏิทินไปในตัวได้ครับ รางวัล A นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล B ครับจะเป็นตุ๊กตาของรอยโดโฟจานะครับหรือว่าคุณพ่อของน้องอาเนียนั่นเอง หนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด สอง ใบครับ รางวัล C จะเป็นตุ๊กตาของอาเนียฟอร์เจอร์นะครับหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวครับ ต่อไปรางวัล D ครับ รางวัล D ในครั้งนี้ก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกันครับของโยรุฟอร์จานะครับหรือว่าคุณแม่ของน้องอาเนียนั่นเอง ในหนึ่งล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง ใบครับ ต่อมานะครับรางวัล E เป็น Elasto Board นะครับ ขนาดประมาณ เอ สาม ครับ แล้วก็จะมีภาพของตัวละครทั้ง สาม ตัวอยู่ในลุคของ Spy นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล F ครับ เป็น Elasto Board เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้ง สาม คนเนี่ยอยู่ในชุดของพ่อครัวแม่ครัวนะครับ จะดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง รางวัลนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันครับ แล้วนี่ก็คือรางวัลใหญ่ทั้งหมดของ ICHIBANKUJI Spy Family ในรอบนี้นั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูรางวัลเล็กๆกันดีกว่านะครับ รางวัล G ครับ เป็นมินิชิกิชินะครับ หรือว่าเป็นภาพพิมพ์บนกระดาษขนาดเล็กนะครับ อันนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สิบ แบบนะครับ แล้วก็สามารถเลือกลายได้ครับ ต่อมารางวัล H นะครับ จะเป็นพวงกุญแจครับ อันนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมด สิบ แบบด้วยกัน แล้วก็ สามารถเลือกลายได้เหมือนกันครับ ต่อมานะครับรางวัล I ครับเป็นจานขนาดเล็กครับมีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกัน แต่ว่าจานอันนี้จะอยู่ในกล่องสุ่มนะครับไม่สามารถเลือกลายได้ครับ ต่อมานะครับรางวัลสุดท้ายหรือว่ารางวัล last one ครับก็จะเป็นฟิกเกอร์ของน้องอาเนียที่สามารถเป็นปฏิทินได้ครับจะเหมือนรางวัล A นะครับแต่ว่าสีเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันครับรางวัลนี้ก็จะเป็นรางวัลสำหรับคนที่จับฉลากใบสุดท้ายครับหลังจากที่ทุกคนดู list ของรางวัลแล้วรู้สึกไงบ้างครับผมเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกแบบอยากได้ทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่ามันน่ารักหมดแล้วที่พิเศษมากๆเลยนะครับในครั้งนี้เนี่ยของรางวัลส่วนใหญ่เราสามารถเลือกลายได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รีบไปแล้วรีบจับก่อนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้ลายที่อยากได้ครับในรอบนี้นะครับหลังจากที่ผมดูรีวิวยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยนะครับเขาเลือกที่จะจับจนกว่าจะได้ฟิกเกอร์รางวัล A นะครับเนื่องจากเหตุผลที่ผมบอกไปแล้วเพราะว่ามันมีร้านที่ให้จับน้อยมากๆครับแล้วตอนเนี้ยในเมรูคารีเนี่ยรางวัล A เนี่ยครับราคาพุ่งสูงขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เยนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนเลยครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของผมในวันนี้นะครับก็จะไปจับฉลากจนกว่าจะได้ฟิกเกอร์รางวัล A ครับแหมช่วงนี้คลิปการจับ ICHIBANKUJI จนถึงรางวัล A ของผมนั้น <laughs> ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ยังไงเราก็จะเอาฟิกเกอร์ของน้องอาเนียมาให้ได้ครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปจับฉลาก ICHIBANKUJI Spy Family Mission Start กันดีกว่าครับ
はい。です。お。
えー、
よっつですね。
よっつですね。
で、えー、で、これが一つですね。これが一つと、こちらから一つ引き上げますね。
し、うん。じゃ、これにします。OK です。いらっしゃいました。あ、大丈夫です。いらっしゃいました。
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมจับไปแค่ สิบ ครั้งเท่านั้นเองก็ออกมาแล้วครับ นี่ครับรางวัล A นะครับ ได้มาในใบที่ สอง ครับ ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากๆ แถมยังได้รางวัล C เป็นตุ๊กตาของน้องอาเนียเพิ่มมาอีก หนึ่ง ตัวในการจับแค่ สิบ ครั้งเท่านั้นเองครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้โชคดีมากๆอีกแล้วนะครับ เสียเงินไม่เยอะแล้วก็ได้ของที่อยากได้เร็วมากๆเลยครับ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นครับว่าช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาทำสินค้าออกมา collaborate กับ Spy Family เยอะมากๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือช็อกโกแลตเมจิอพอลโลอันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่ประเทศญี่ปุ่นมากๆนะครับ ซึ่งด้านในของช็อกโกแลตกล่องนี้เนี่ยก็จะมีสุ่มแม่เหล็กของน้องอาเนียครับสองลายนี้ครับ อยู่ที่ว่าเราจะได้ลายไหนครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูของทั้งหมดกันเลยดีกว่าครับ
เรามาดูอันแรกกันดีกว่าครับ เป็นช็อกโกแลตเมจิอพอลโลนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นสี่กล่องเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะสุ่มได้ลายไหนครับ ช็อกโกแลตข้างในก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูของที่เขาแถมดีกว่าครับ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ อ่า ได้เป็นลายนี้นะครับ น่ารักดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้ติดตู้เย็นแล้วกันครับ ต่อมาเรามาดูของรางวัลจาก ICHIBANKUJI กันดีกว่าครับ รางวัลแรกนะครับ รางวัล H ครับ พวงกุญแจผมได้มาทั้งหมด สี่ลายครับ อันนี้เป็นลายแรกนะครับ อาเนียกำลังหลับอยู่ครับ ลายที่สองครับ กำลังทำท่าฟินเหมือนกำลังดื่มอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ลายที่สามครับ กำลังทำตาโตตกใจอะไรสักอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ลายนี้เนี่ยหมดเร็วมากๆเลยนะครับ แถมขายแพงด้วยครับในเมรูคารี ต่อมานะครับ ลายสุดท้ายครับ เป็นลายของ Lord of Forja นะครับ กำลังนอนอยู่ครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล G นะครับมินิชิกิชิครับก็จะเป็นภาพอยู่บนแผ่นกระดาษแข็งนะครับแล้วผมก็เลือกลายที่มีสามคนลายนี้มาครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล I ครับจานขนาดเล็กนะครับก็จะมีลายห้าแบบตามนี้เลยครับเรามาเปิดสุ่มกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้ลายอะไรบ้างครับกล่องแรกครับ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ อ่าได้เป็นรอยโฟเจอร์ครับ เหมือนถ้วยน้ำจิ้มมากกว่านะครับเนี่ย ต่อมาเรามาดูอันที่สองกันดีกว่าครับหนึ่ง สอง สามฮึบโอ้ ได้เป็นลายของทั้งสามคนเลยครับ ได้อันนี้มาก็คุ้มนะครับเพราะว่าได้ครบทั้งสามคนอยู่ในจานใบเดียวเลยครับ ต่อมานะครับอันสุดท้ายครับขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้วครับ หนึ่ง สอง สามฮึบโอ้ ได้เป็นลายน้องอาเนียนะครับหลายหน้ามากเลยอันนี้ผมก็อยากได้นะครับน่ารักมากๆเลยครับ และนี่ก็คือจานทั้งสามใบที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมาครับรางวัล C ครับเป็นตุ๊กตาของช็อกโกโนโกะนะครับลายของน้องอาเนียฟอร์จ้าครับมาดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ตุ๊กตารุ่นของช็อกโกโนโกะก็จะออกมามีรูปร่างที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัลไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็คือรางวัล A ครับฟิกเกอร์ของน้องอาเนียนะครับแล้วก็สามารถเป็นปฏิทินได้ครับเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ด้านนี้เขาก็จะมีวิธีสาธิตบอกนะครับว่าต้องตั้งอะไรไว้ที่ตำแหน่งไหนครับ ลายก็จะแบบน่ารักน่ารักนะครับเป็นของเล่นแล้วก็ของที่น้องอาเนียเขาชอบนะครับ มาเปิดกล่องกันดีกว่าครับ ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นตัวฟิกเกอร์แล้วก็ accessory ต่างๆตามที่เห็นข้างหน้าเลยครับเนื่องจากมันเป็นปฏิทินนะครับเขาก็จะมีลูกเต๋านะครับที่เป็นตัวเลขให้ทั้งหมดสองลูกครับ ส่วนที่เป็นวันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเดือนครับ ต่อมาก็จะมีหมวกให้ใบหนึ่งนะครับน่าจะเป็นหมวกของคุณพ่อนะครับรอยโฟเจอร์ครับ แล้วก็มีชามเข้ามาให้อันหนึ่งนะครับ เขาไล่สีได้สวยจริงๆนะครับ ต่อมาเรามาดูฟิกเกอร์ของน้องอาเนียกันดีกว่าครับเป็นฟิกเกอร์ทั้งตัวนะครับไม่ได้แยกระหว่างตัวฟิกเกอร์กับตัวฐานตั้งนะครับ ตัวฟิกเกอร์กับฐานตั้งเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมกันด้วย ไอ้สีขาวๆเนี่ยแหละครับแยกออกมาไม่ได้นะครับเรามาดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่าครับนี่ครับ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับผมคิดว่าคุณภาพครั้งนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าฟิกเกอร์ตัวเล็กเขาก็เลยค่อนข้างที่จะลง detail ได้ง่ายนะครับ สีของผมเนี่ยก็ไล่ออกมาสวยทีเดียวเลยครับ แล้วก็จะมีตุ๊กตาอยู่ข้างบนหัวนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตุ๊กตาตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดครับ ไม่โป๊นะครับ ยังปิดอยู่ น้องอาเนียกำลังนั่งอยู่บนกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็จะมีพวกหนังสือครับ หนังสือพิมพ์ ข้างนี้ก็จะเป็นหนังสือครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรองเท้านะครับ รายละเอียดของกระเป๋าเดินทางเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับ แล้วก็การไล่สีเนี่ยสวยมากเลยครับ ดูไม่ปลอมนะครับ ดูเป็นของราคาแพงครับ คู่ควรกับการเป็นของรางวัลของ ICHIBANKUJI รางวัล A ครับ รางวัล A มันต้องมีคุณภาพแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเราลองเอาตัวปฏิทินมาวางกันดูไหมครับ เมื่อเอาทุกอย่างมาเรียงกันแล้วนะครับ น้องก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับ รางวัล A ในรอบนี้สวยถูกใจทุกๆคนกันไหมครับ และความสูงของฟิกเกอร์ในครั้งนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากดูผมรีวิวสิ่งของที่ผมได้มาทั้งหมดในวันนี้ครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ไปจับ ICHIBANKUJI หรือว่าไปคีบตุ๊กตาอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไปช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมไปรีวิวอะไรหรือว่าจับ ICHIBANKUJI อะไรยังไงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวมาให้ดูครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย